มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบลล่า ราณีประธานทอดกฐินทำเอาวัดคนล้น แฟนละครแห่ร่วมงานนับพันคน เบลล่า ราณีเป็นประธานทอดกฐินค่ะ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาช่วงเวลาเช้าที่บริเวณ พระสุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติวัดกลาง อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี เบลล่า ราณีได้มาเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินนะคะ โดยที่มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานกันเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศในงานคึกคักนะคะ มีนักแสดงคนดังมากมายมาร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญงานกฐินด้วย เบลล่าบอกว่าสำหรับการมาทอดกฐินครั้งนี้รู้สึกปลื้มใจมากที่ได้ร่วมบุญ รู้สึกชื่นใจ ที่สามารถดึงคนมาในวัดเพื่อร่วมทำบุญ ทุกคนได้รู้ถึงพระธรรมคำสั่งสอน รู้ประเพณีซึ่งการมาทอดกฐินครั้งนี้ เบลก็ได้ทำหลายเรื่อง ต้องอนุโมทนาแก่ทุกๆท่านด้วยนะคะที่มาร่วมบุญในครั้งนี้ และได้รับโอกาสจากพระอาจารย์วัดกลาง ที่ทำให้งานกฐินครั้งนี้สำเร็จ ต้องขอขอบคุณทั้งทีมงานวัดกลาง ชาวบ้านแฟนคลับ และพี่ๆเพื่อนๆนักแสดง ที่มาร่วมงานและร่วมอนุโมทนาบุญงานกฐินในครั้งนี้ เบลล่า ราณีประธานทอดกฐินทำเอาวัดคนล้น แฟนละครแห่ร่วมงานนับพัน ทางทีมงานเองขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ